คนค้นคน
ชิ้นแรกที่ที่คิดประดิษฐ์ มีปิ๊งขึ้นมาแล้วเอ้ยคิดประดิษฐ์ไอ้นั่นไอ้นี่คืออะไร
เลยคิดค้นกรงดักหนู
อ่า กี่ปีมาแล้ว
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีมาแล้วแล้วกรงดักหนูที่คิดมันพิเศษยังไงมันแตกต่างจากกรงดักหนูทั่วไปยังไง
ครับ ก็อยากมันดักได้หลายๆตัวเลยคิดค้นขึ้นมาครับ
อ่า
เขาทำมันจะดักได้ตัวเดียวตัวเดียวมันมันมีชื่อเขาน่ะ เลยอยากทำมันแปลกขึ้นมา
แล้วมันไปได้ไอเดียว่าโอ้มันต้องทำแบบนั้นแบบนี้จากอะไร
จากไอ้รถเด็กน้อยเล่นที่บังคับนะครับ เอามาจากไอ้คิดค้นมาจากมอเตอร์ตัวนั้น แล้ว
มันมันเป็นยังไง
ประตูมันจะปิดเปิดซ้ายขวา แล้วมาทำกรงหนู
อ๋อ
สวิตช์พวกสวิตช์ก็ลืมมาจากเครื่องเทปเก่าๆที่เสียแล้วครับ ธรรมชาติของหนูคือ
นี่มันเป็นอย่างนี้
ครับ นี่กระบวนไฟเรือรอ
อ๋อนี่ใส่เหยื่อล่อ
ครับ
อ๋อมันทำเป็นห้องเล็กๆเดี๋ยวนะฮะ รูปทรงก็เป็นกรง
ครับ
สี่เหลี่ยมใช้ไอ้ตะข่ายนี่แหละ
ครับ
อันนี้คือที่ใส่เหยื่อ
นี่ไฟเรือ
อ่ะพอใส่เหยื่อไว้ในนี้แล้วยังไงครับ
อย่างหนูเข้าตรงนี้ไหม
ด้านนี้คือไปด้าน
หนูเข้าครับ
หนูเข้า
ครับ
แล้วยังไงฮะมันเข้าก็เข้าไปกินเหยื่อเอาไปตั้งไว้แล้วไง
พอเข้ามากินมันจะมาเขียนเหยื่อมันจะมากินเหยื่อมันจะมาเหยียบตัวนี้ครับปึ๊บ
อ๋อไอ้ที่เป็นแผงสี่เหลี่ยมนี่จริงๆแล้วมันคือสวิตช์
save ไฟ ครับ สวิตช์คอย save ไฟ มอเตอร์ทำงานครับ
มันทำงานยังไงกลไกมันพอหนูมาเหยียบปุ๊บ
เหยียบปุ๊บมอเตอร์ตัวมอเตอร์ตัวนี่จะทำงานนะครับ
อ๋อนี่เป็นกรงดักหนูที่ใช้
ใช้ไฟครับครับ
ไฟฟ้า อ๋อพอมันเหยียบไอ้ตรงนั้นหมายความว่าไอ้วงจรไฟฟ้ามันก็เดินมันก็ทำให้ไอ้กลไกประตูนี้ปิด
ให้ ให้ประตูปิดปึ๊บ
ปุ๊บ
แล้วธรรมชาติของหนูมันไม่มีบ่อนออก
อ๋อ ครับ
ประตูมันมืดแล้วมันไม่มีบ่อนออกมันจะวิ่งมาช่องนี้
ครับ
นี่
อ๋อ
วิ่งมาช่อง
อ๋อตรงนี้ทำเป็นช่อง
ช่องครับ
แล้วพอมันมาช่องนี้
พอมาช่องนี้ปุ๊บ มันย้อนกลับไม่ได้มันจะ เหยียบสะพานตัวนี้
อ๋อตรงนี้มีอีกหนึ่งสะพาน
นี่อีกหนึ่งสะพานครับ
แล้วไงครับ
พอหนูเหยียบปุ๊บ ประตูจะเปิดล้อตัวใหม่เลย
โอ้โหเดี๋ยวนะ เหยียบปุ๊บ
ครับย้อนกลับไม่ได้มันก็ต้องขึ้นนี่
อ้าวทางนู้นเปิดแล้วไงอ่ะแล้วตัวนี้ไปไหน
ตัวนี้ก็ต้องขึ้นนี่
โอ้คิดได้ไงเนี่ย อันนี้เปิดได้
ครับ
โอเคเปิดได้แล้วหนูขึ้นมาแล้วไงครับ
แล้วก็จะมา แล้ว มาตกอยู่นี่ด่านประหารครับ <laughs> มีด่านประหารครับตกแล้วท่านี้เด็ดคืนขึ้นไม่ได้เลยครับ
ไอ้ตรงนี้ก็เป็นห้องใหญ่ที่ขังมันไว้
ห้องขังห้องประหารครับ
ห้องประหาร
ครับ
โอ้โห
<laughs> ที่เขาชอบก็ชอบตรงนี้แหละครับ
โอ้โห
ที่เขาซื้อกัน ก็ชอบดักได้หลายตัว
แล้วใช้เวลาคิดนานเท่าไหร่ ถึงจะแบบ ปิ๊งเลยทำต้องทำแบบนี้ ต้องวางโครงสร้างแบบนี้ต้องเขียนแบบเอ่อ
ครับก็ ก็ค่อยๆทำมาเรื่อยๆแกะมาเรื่อยหาอุปกรณ์สะสมไปเรื่อยๆประมาณเดือนหนึ่งไป
ตอนนั้นทำจากอะไรครับอันแรกอะ
ทำจากโครงไม้ครับ เอาไม้มาทำเป็นโครง
เอาไม้ทำเป็นโครง
ครับ
แล้วไอ้พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยไปเอามาจากไหนฮะ
ลื้อ ลื้อจากเทปเก่าซะก่อนอันไหนที่แต่งไม่ได้เขาก็ทิ้งไปเลยทิ้งไปเลยก็ไม่เอาครับ
เออมันล้อวงล้อสายพงสายพานน่ะใช้ได้หมดเลย
ครับ
เหรอฮะ
แล้วก็มอเตอร์
แล้วก็
โอ้เนี่ยเวลาที่ นะ
ครับ
ขยะไปอยู่ในมือของคนที่มีปัญญานี่มันก็กลายเป็น
ครับ ขยะมีประโยชน์
อ๋อ
ครับ
ใช่ นี่ไม่มีคนมาขอซื้อลิขสิทธิ์ไปทำขายเป็นอุตสาหกรรมบ้างเหรอ
ขายไปแล้วครับ
เหรอขายลิขสิทธิ์ได้ด้วย
ครับ
เท่าไหร่อ่ะ
สี่แสนครับ
สี่แสน
ครับ
โห
แต่ แต่โทรไปขอเขาแล้วเขาอนุญาตให้ออกครับ
เหรอ
ครับ
อ๋อ อ๋อนี่หมายความว่ามีคนซื้อลิขสิทธิ์ไปแล้ว
ครับครับ
นี่สร้างความฮือฮาไปทั่วทุกตำบลเลยไหม
ครับครับ
เหรอแล้วนอกจากไอ้กรงดักหนูนี่เอ่อ มีประดิษฐ์อะไรได้อีก
เครื่องเปิดไฟฟ้าครับ
สวิตช์น่ะเหรอ
ครับ
ก็ไม่เห็น ยากอะไรนี่ก็สวิตช์นี่มันก็เปิดไฟฟ้าอยู่แล้ว
ใช้โทรศัพท์เปิดครับ
อ๋อเพราะว่าตัวเรา เตี้ยใช่ไหม
ครับ
สวิตช์
ช่างคงตัวใหญ่
อะไรอ่ะ
ดับไฟเหรอครับเดี๋ยวจะเปิดให้ดูครับ
อ่าไหนไฟดวงไหนอ่ะ
ไฟนอกบ้านครับรถนู่น
<laughs> โอ้สุดยอดอ่ะ ตอนนั้นมันเอ่อ มีปัญหาอะไรหรือว่าเอ่อมีที่มายังไงทำไมถึงคิดทำไอ้นี่
คิดคนมาจากแถว ปากใต้ที่มันวางระเบิดกันเลยเอาไอ้นี่มาเป็นไอเดียเปิดไฟครับ
อ๋อ
ต้องคิดให้ มีประโยชน์ครับ
อ่าใช่ถูกต้อง
ครับ
โอ้นี่บ้านนี้ไฮเทคเทคโนโลยี ที่สุดในเอ่อพันชนะเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ท่านผู้ชมครับถ้าหากว่าชีวิตของเจ๊ก คือต้นแบบของความพยายามในการสร้าง และการใช้ทรัพยากรขึ้นมาในตัวเองนะครับเพื่อที่จะยกระดับคุณค่าของตัวเองจากต้นทุนที่ต่ำที่สุดซึ่งเขาสามารถที่จะทำมันได้อย่างน่าพิศวงนะครับ ความพยายามทั้งหมดที่เขาทำก็ไม่ใช่เพื่อที่จะแสวงหาทรัพยากรนอกตัวให้ได้มากนะครับ แต่สิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันสูงสุดของเขา นั่นก็คือ ความต้องการที่จะพาตัวเองออกไปจากโลกแคบๆ ที่ขังเขาไว้อยู่แต่ในห้องสี่เหลี่ยม หรือว่าอยู่แต่ในบ้าน อยู่แต่บนเรือน เป็นเวลายาวนานถึง สี่สิบ กว่าปีนะครับ เขาต้องการที่จะทำสิ่งนี้ให้ได้ด้วยตัวเอง ต้องการที่จะพึ่งตัวเอง และนี่คือความภาคภูมิใจ และนี่ก็ไม่ใช่เป็นแค่การทำความฝันให้เป็นจริงเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันคือการพิสูจน์ศักยภาพที่น่าพิศวงของมนุษย์ครับ